เหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับ เจอกันยามเย็นนะครับผม วันนี้จะมีศึก เคมปาจินะครับผมที่วันนี้เราจะแข่งกันใน รอบเท่าไหร่32 ทีมนะ32 คนสิ ก็ ยามที่เห็นเลยครับงงมากเลยที่ผมแพ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แพ้เพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวไปดูทีมเขาก่อนนะครับว่าเขาจัดทีมอะไรบ้างนะครับ คุณอดัมนะครับก็เป็นเนลนะครับ4ดาวนะครับโซประมาณนี้นะครับไอเซน5ดาวนะครับ ชุนซุยนะครับ ทีมที่1นะครับไปดูทีมที่2นะครับทีมที่2จะเป็น ทีมถึกนะครับ มิปุนะครับชินจิแล้วก็เบคุยะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ทีมที่3นะครับ จะเป็นตัว คุโนะฮนะนะครับแล้วก็ ป้ามัตสึโมโตะ แล้วก็คิทาเกะนะครับแล้วก็เบคุยะร่างเด็กนะครับที่จะเพิ่มความแกร่งของคลีนะครับจะคลีได้ง่ายขึ้นแล้วก็เนลแล้วก็ตัวงินนะครับงิน4ดาวนะครับขอย้ำว่างิน4ดาวนะครับเดี๋ยวไปดูงิน7ดาวของผมนะครับ พูดแล้วขึ้น <laughs> มาดูของผมนะครับดูของผม ตัว โทเซนนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่อะไรให้นะครับ เนลนะครับเนลคริสต์มาสแล้วก็ป้านะครับแล้วก็เบคุยะทันกสึแล้วก็ตัวนี้นะครับ อิจิโกะฮอลโลนะครับ5ดาว ทีมที่2นะครับผมจะเป็นอุราฮาร่านะครับ7ดาวแล้วก็เนมุ4นะครับ มัตสึโมโตะ4นะครับงิน7นะครับ ขอย้ำว่า7นะครับ แล้วมาดูตัวเนลนะครับเนล7นะครับ แล้วก็ตัวอิจิโกะขาวนะครับ6ดาว แล้วก็ทีมที่3นะครับอุน6ดาวนะครับแล้วก็ไอเซน5ดาวแล้วก็ อิโนอุเอะนะครับ4ดาวแต่ผมไม่ได้ปลุกนะครับอิโนอุเอะ เคมปจิแล้วก็ซันหนุ่มแล้วก็ชินจินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ2ทีมที่เจอกันนะครับเราไปลองดูกันว่าผมแพ้เพราะอะไรนะครับ ดูทีม2นะครับ ฟูรี่ดูดไปนะครับ คอยดูงินนะฮะ ไม่ดูด2รอบเลยนะครับ รอบที่แล้วก็ไม่ดูด รอบนี้ก็ไม่ดูดนะครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับเนมูผม เอื้อตาย แพ้ไปนะครับผม ดูทีมที่3นะครับ น่ะโดนกี่ไกลนะครับ ของผม <laughs> ผมแม่งไม่โดนกี่ไกลไม่พัวพันไม่อะไรเลย เนี่ยเบียคุยะหน้าปั้นนะครับ แพ้ไปนะครับ2-1นะครับ ก็ เจอเนี่ยเบียคุยะหน้าปั้นนะครับ5ดาวแล้วก็ปลุกนะครับสำหรับคนที่เล่นอีลีทนะครับแล้วก็มาเพิ่มความครีนะครับให้กับทีมนะครับ โอเคครับก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับก็ไปเจอกับคุณไมสติกนะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับคุณอดัมนะครับ แล้วก็ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิที่มีเพื่อนๆถามผมว่าไอเซนพัทนะครับที่ มันโดน nerf นะครับมัน nerf จากอะไรนะครับ เมื่อวานนะครับแอดมิน <coughs> ของคุณบาสนะครับจากช่องนะครับ Xcover Channel นะครับ ก็มาให้ คำตอบให้แล้วนะครับก็คือในส่วนของ โดน buff ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของ stat พื้นฐานนะครับจาก HP นะครับ จากเดิมนะครับมันจะประมาณ 3022 นะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณ 2673 นะครับคือ buff ตัวนี้ลดลงมานะครับ แล้วก็ damage นะครับจากประมาณ 530 นะครับลดลงมาเหลือ 468 นะครับตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ตัว def นะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็น118 นะครับตอนนี้ก็เลย โดน เรียกว่าอะไรลดลงมานะครับเหลือ 104 นะครับก็ stat พื้นฐานโดน nerf นะครับทั้ง 3 อันเลยนะครับก็ เป็นคำตอบสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าไอเซนพัทที่โดน nerf อะไรนะครับ ก็คือ nerf ตรงนี้นะครับ stat ค่าพื้นฐานลดลงมานะครับ ทั้ง 3 เลยนะครับ ทั้ง เลือดนะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับ damage แล้วก็การป้องกันนะครับ แต่ก็ยังน่าเล่นอยู่ไหมผมก็เห็นเซิร์ฟ global ก็ยังเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสังหารศัตรู แล้วก็ยังเป็น 300 unit fury เหมือนเดิมนะครับ สงสัยมันโหดเกินไปเขาเลย nerf ให้มัน เบาบางหน่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของไอเซนพัทนะครับที่โดน nerf ไปนะครับ ก็ได้ข้อมูลกันตามนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณบาสมากนะครับ จากช่อง The X Cover Channel นะครับ กิจกรรมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมในส่วนของศึกเคมปาจินะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ปั้นทีมตัว ลูเคียแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ยังปั้นได้ไม่สุดนะครับ ได้ ฟ้า 1 จุดนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่โซให้มันนะครับแต่ว่าจะปลดล็อกแล้วใส่โซให้มันเพราะต้องใช้ฟ้าบวก2กับม่วง2นะครับ ก็จะไปเอา ใส่ buff นะครับ ไปสู้ในศึก arena นะครับ ผมไปลองดูซิว่า มันได้อยู่ไหมนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ลองคุณเซอร์ดีกว่า คุณเซอร์นี่จัดมา 6 ดาวเลยนะครับ ในส่วนของ ไอเซนเต่างอยนะครับ ในส่วนของไอเซนเต่านะครับ เราไปลองวัดดูก่อนดีกว่า ใส่ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ ประมาณนี้นะครับในส่วนโซของที่คุณเซอร์เขาใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน อันนี้ผมเอาลูเคียมา buff ไว้นะครับ damage มันจะยังน้อยอยู่นะครับ เน้นเจาะหลัง ก็ one turn kill ไม่ได้นะครับ โอ้คุณเนวเอาเนวมาไว้ตัว support ตัวแรกเลยนะครับโอ้โหเลือดไหล ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ ลิวเคียนะครับเอามาลองเล่นดูก่อนนะครับ ของผมยังปั้นไม่สุดนะครับในส่วนของลูเคียจะ ผมอัดไว้เท่าไหร่เองนะ นี่นะครับ skill ผมแค่นี้เองนะครับ71นะครับเพราะอัพแค่ตรงนี้2อันนะครับ4ดาวนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ปลุกตื่นนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมปลุกตื่นจะลองเปรียบเทียบดูว่าก่อนปลุกกับหลังปลุกมัน ต่างกันเยอะไหมนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับก็ ตัวเซิร์ฟ global นะครับวันนี้ตัวเซมบงซากุระเข้านะครับก็วันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป สุ่มเซมบงซากุระกับตัว กิจกรรมครบรอบ2ปีในส่วนของเซิร์ฟ global นะครับก็เดี๋ยว ทำคลิปเสร็จจะทำให้ลงไปต่อ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเดือน หน้านะครับผมวันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้ว ไม่รอโพสต์วันพรุ่งนี้ก็น่าจะมาเลยนะครับสำหรับกิจกรรมเดือนเมษายนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Red Comet นะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ คนทำตัวน้อยๆนะครับผมจากช่องที่ไม่มีคนดูเท่าไหร่นะครับ ผิดพลาดมาเยอะครับหลังจากที่เสียงเบาเสียงค่อยเสียงเพลงดังอะไร กว่าจะพาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยแนะนำนะครับทุกคอมเมนต์ผมจะอ่านแล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกๆครั้งที่ทำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ